ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น map ซ่อนแอบกันอีกเช่นเคย นี่ ผมผมเคยเล่นแล้วนะ เอ้ยนี่มัน อ้ายเปิดมานี่อิวทุกคนอิวมาก ไหนมาดูคนถัดไปสิอ่า ผมเคยเล่นอยู่นะทุกคนนี่มีตังหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเงินหนึ่งร้อยสิบเก้าสี่ ไอเบคอนมันยืนทำอะไร ไอไอสองคนนี้อิวสุด แน่แถมมัน bye bye ด้วยไอ้บ้านี่อิวมากอิว เฮ้ย ระวังนะเพื่อน มันมาเร็วระวังเพื่อนเอ้ยเอ้ยตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงกระโดดมาพร้อมมันอีกหนีดิหนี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  เออเพื่อนซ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 ่อนที่เนียนเนียนเลยเนียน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 แบบนั้นมันมันก็เห็น เนี่ยมันเห็นเสื้อเองน่ะนั่นไง นั่นไง มัน คุณไอ้นั่น เหลือคนสุดท้ายแล้วใช่ปะยัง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 เหลือเยอะอยู่ คุณถ้าคุณฆ่าคนนี้ได้คุณอย่ามาเย่นะยังเหลืออีกเยอะเลย ยังเหลืออีกสามคนอ่ะ จ้ายังเหลืออีกสามคนคุณ คุณคุณ ตรงเนี้ยแหละมีเนี่ยมีมันอยู่คุณ เฮ้ยเสียวไส้มากอะถ้าผมถ้าผมได้ไปแอบตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยผมจะเสียวไส้มากถ้ามันเดินมันแบบแถวไฟฉายอะไรแบบเนี้ย เนี่ยแถวไฟฉายกับแถวตรงเนี้ยแถวตรงเนี้ย แล้วก็แถวข้างบนตรงเนี้ยถ้ามันมาแบบนี้นะผมเสียวไส้มากเลยอ่ะ ผมจะไม่ขยับตัวไม่บายบายอะไรเลย จะอยู่ เฮ้ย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 เอ้า เอ้ยเหลือสามคนเห็นไหมคุณ ผู้เล่นหกคน สี Robux เพื่อเลือกด่านไม่เอาครับจะเก็บ Robux เอาไว้ นะครับ Robux ผมเหลือเจ็ดร้อยนะ เฮ้ยด่านร้านค้า ร้านเขาเขียนว่าร้านเฉยๆอ่ะร้าน ขออย่าเราเลยอย่าสาธุ สาธุ อย่าแล้วเออไอไอหมวกกันน็อกเนี่ย เออไอหมวกกันน็อกไอหมวกกันน็อก ไอหมวกกันน็อกเดี๋ยวตบเลย มานี่ ว้าว นี่ผม ว้าวคลิปมีเชคด้วยเหมือนเหมือน Grimace Shake เลยแบบนี้ผมไม่ได้เล่นหลายปีแล้วอะ ดูดิจนหลังแอนหมดแล้วอะหลังแอนแต่มีกล้ามใส่แว่นด้วยสายตาเสียหมด อ่าทุกคนอย่าดูโทรศัพท์น้องๆหนูๆอย่าดูโทรศัพท์มากนะ อันนี้ผม ว้าวอย่าดูโทรศัพท์มากเกินไปนะทุกคน หนึ่งชั่วโมงก็เล่นได้แบบนี้ โอเคอย่าทำตามเหมือนผมนะทุกคน อันนี้ผมนานทีอัดทีนะทุกคนผมไม่ได้แบบอัดทุกวันทุกวันแบบนี้ไม่ได้อัด บางทีก็ทำแบบนั้นบ้างแหละเออ ทำไมผมไม่เอาสัตว์มาไว้ข้างหลังไม่เอา ดูดิ เออมันมีให้เลือกอยู่ใช่ป่ะมันแพงอ่ะตังผมยังไม่พอเลย เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วนี่หว่า ซ่อนตรงนี้ซ่อนตรงนี้ เฮ้ย มันเห็นแล้วปะเนี่ย เอ้า มันอยู่นิ่งทำไมอ่ะ เฮ้ยคุณ มันอยู่นิ่งอ่ะ เอ้า มันอยู่นิ่งอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะมันอยู่นิ่งเหรอมันไม่อยากมาเหรอ คุณเฮ้ยคุณ เฮ้ยให้คุณ มันไม่เห็นจะมาเลยอะรอบแรกเนี่ย เอ้ยคุณคุณเบคอนเบคอนผู้หญิง มันไม่เห็นขยับเลยอะคุณ คุณมันไม่ขยับอะมันไม่เห็นจะขยับเลย เออมันไม่เห็นจะเราก็เดินเล่นได้สิทีนี้แซบเลยนี่ หวานเจี๊ยบเลยทีนี้ เฮ้ย มันขยับ มันขยับเร็วโอ้โหแต่ก็ดีนะเราเลือกที่ซ่อนตรงอื่นได้แต่ก็ดีนะที่เราเลือกที่ซ่อนตรงอื่นได้ไม่งั้นเราตุยแน่ ถ้าเราโดนแบบนี้เข้าไปอ่ะ โอเค ว้าว เอ้ย อาจจะยืนมองมาตรงนี้นะทุกคน โอ้โห ใส่ชุดสูทมาด้วยโอ้เก่งเก่งเก่ง มันมาเร็วมันมาเร็ว มันมันเห็นเราปะเนี่ย เราตัวเล็กขนาดนั้นนะเอ้ย มันกระโดดไม่ถึง ว้าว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  มันมันมาปะเนี่ยเอ้ย คุณเอ้ยตรงนั้นมันกระโดดถึงปะไปดูกัน มันมันถึงป่ะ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  มาดิ เฮ้ยไปแอบก่อนไปแอบก่อน อย่ามายืนมองดิ อึ๊บหายจ้าโอ้ยแอบตรงนี้แหละ งานกว่า โอ้ยไม่น่าเลยอะแต่เวลาก็ใกล้จะหนึ่งนาทีแล้วด้วยหนึ่งนาทีแล้ว มาสิมาสิ มาดีอีม่วงเดี๋ยวตบเลย มันไม่เห็นแล้วนั่นน่ะ มันจะไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบเก้าแปดเจ็ดเดี๋ยวผมจะลงไป เอาสิเป็นไงผมท้าทายไหมล่ะ ท้าทายกับความตายที่กำลังอยู่ข้างหน้าเรา ว้ายอุ้ยมันฆ่าคนได้เร็วเหลือหกคนสุดท้าย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เพราะคลิปยังไม่จบเลย นะคะ สิบเก้ายังสิบเก้ายังอุ้ยมันอยู่ใกล้กว่าเราเลยอ่ะ มันเนี่ยเราอยู่นู่นอ่ะตรงขวดโกลตรงนั้นอ่ะไปเริ่ม ปิ้ง เก้าแปด เจ็ด ห้า สี่สามสองหนึ่งโอ้ยมันมันกระจอกแฮะ โอ้โห คุณ มันน้อยอ่ะมันไอหมวกกันน็อกนี่มันฆ่าไม่เก่งเลย ผมฆ่าหมดอ่ะถ้าผมได้เป็นอ่ะฆ่าหมดแล้วรู้ที่ซ่อนคนอื่นด้วยรู้ด้วยว่าว่ามันต้องทำ มันทำบั๊กตรงไหนถึงจะแบบหาทุกคนได้ แต่ซ่อมรถผมชอบนะ เคยเล่นกับน้องอยู่แต่เอ้ยอย่าเป็น อย่าเป็น อย่า อ้าย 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 เฮ้ยเล่นมาสองรอบเพิ่งได้เป็นรอบที่สาม เอ้ย โอ้ยนี่ไงแอบดูคนอื่นไปทั่ว มั่วไปหมดนะทุกคนมันจะแอบอยู่ตรงนี้มันจะแอบอยู่แถวๆนี้แหละ หรือไม่ก็ข้างบน ข้างบน เฮ้ยผมเห็นแล้วมันมีคนไอ้นี่เดี๋ยวตบเลย ไอ้เบคอนหัวเถิกนี่ ดึงเส้นผมหลุดเลยนะ เอาไหมล่ะ ไอ้เบคอน หน้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตบผมคว่ำเลยเฮ้ยมาเดินอะไรกันตรงนี้ เฮ้ยคุณมาเดินอะไรตรงนี้เวลาหมดก่อนนะชัวร์ ชัวร์ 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 ชัวร์ชัวร์ชัวร์ คุณจะมาไว้บ่ายอะไรล่ะ เพื่อนคุณอยู่ไหนบอกผมมา เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนคุณนั่นไงไอหัวเหลือง โดนนะ เจ็ดคนแล้วโอ้ยง่ายๆเลย เราได้เป็นง่ายนะเฮ้ย โอ้ยเบคอนนี่อวดรวยนั่นนะอวดรวยนั่นนะอวดรวยมาก คิดว่าตัวเองรวยเหลือ เฮ้ยแต่ซ่อนไม่เนียนเลยสักกะครั้ง แต่ซ่อนไม่เคยจะเนียนวิ่งไปไหน มานี่ วิ่งไปไหนฮะวิ่งไปไหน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  มันวิ่งไม่ทันหรอก เชื่อผม มันไม่อยากตายแต่ก็ต้องตาย ไม่อยากตายแต่ก็ต้องตายเพื่อน ไม่อยากตายแต่ก็ต้องตายไม่อยากตายแต่ก็ต้องตาย ก็มันเก่งว่ะมันเก่งว่ะ มันจู้คนได้ เฮ้ย เฮ้ย มันเนียนเกินไปแล้วนะคุณเวลาจะหมดแล้ว ตาย ตายซะอีหอยหลอด ให้มันติดกับดักเรา เออเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม มันผมรู้เห็นไหมมันจะซ่อนแต่ละแวกเนี่ย เฮ้ยเห็นคนแวบๆเห็นคนแวบๆตรงนั้น ว้ายเห็นคนแวบๆนั่นไงปลาร้า ไอ้ผมแดงโดน โดนครับ คุณจะมาทำกากใส่ผม เฮ้ยไอ้เบคอนไอ้เบคอนเอาไม่ใช่เหรอ ลุง ลุงไปไหน จะไม่บายบายอะไรลุง ลุง ลุงครับ เหลือสองคนสุดท้าย มันไม่มีเลยอะ มันอาจจะซ่อนอยู่แถวๆนี้ก็ได้ ตึ๊บ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนกันวะ มันซ่อนไหนกันวะพวกแกออกมา มันอยู่ไหนกันน่ะ เฮ้ยมันต้องมีบางคนอยู่ในนั้น มันต้องมีบางคนอยู่ในนั้นแน่ มันอาจจะมี ก็ได้ ว้าวเพื่อเจ็ดร้อย Robux ใช่เลยมีคนอยู่ใช่เลย คนสุดท้ายต้องเป็นของฉัน คนสุดท้ายต้องเป็นของฉัน คนสุดท้ายบอกไหนอยู่มาบอกมา เฮ้ย มันคนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย คนสุดท้ายอย่าขอร้อง please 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 ล่วงมา เสร็จเสร็จเย้ เย้ ฮู้ชนะแล้วทุกคน เย้ หากว่าจะเจอไอ้พวกนี้ โอ้ยเป็นไงผมบอกแล้วผมหาหมด อุ้ยอันเนี้ยผมชอบแหละมากเลย เอาอย่าไปนะ เนี่ยผมฆ่าหมดเลย ถ้าไอเบคอนใส่แว่นนั้นเป็นนะ อ้าวไม่ใช่เหรอ ไอพ่อรูปหล่อคนนี้ เราฆ่าหมดเลยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะไปเลยล่ะพ่อรูปหล่อ อ่ะเก็บเหรียญสักหน่อย ไป ขึ้นไปข้างบนอ่ะ เก็บตังค์สักหน่อย เนี่ยตรงนั้นแหละเนียน เพราะมันจะไม่เห็นชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ยรอตั้งนานแล้ว โอ้ย จะตายแล้วเนี่ย